อย่างที่บอกไว้ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปขอพรเขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยใครอยากจะไปขอพรเรื่องของการเจรจาพาที เรื่องของการค้าขายที่ดินต้องไปนะคะ
อืม
เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาไปด้วยกันค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดที่ดิฉันชอบมากที่สุดอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ
อืม
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน ที่อำเภอท่าเรือค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดที่มีวัดเยอะที่สุดจริงๆนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดสฎางค์ค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักนะคะ อยู่ในตำบลท่าเจ้าสนุก วันนั้นเราได้เจอกับพระครูขันติธรรมค่ะ ท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันก็เล่าให้เราฟัง คุณเห็นไหมอ่ะ คือมีพลังจริงๆอ่ะ คือดูแค่ภาพดูแค่โบสถ์นะคะ เราจะได้เห็นถึงแรงศรัทธาแล้วก็ความสวยงามในบวรพุทธศาสนาที่สืบเนื่องกันมาหลายร้อยปีนะคะ ในประเทศไทยของเรา โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ค่ะ คาดว่าสร้างในสมัยพระเจ้าทรงธรรม กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาดูได้จากที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ก็คือก้อนอิฐขนาดใหญ่รอบกำแพงแก้วนะคะ และสันนิษฐานว่ามีการบูรณะครั้งใหญ่ราวสมัยรัชกาลที่สาม เพราะว่าบริเวณหน้าจั่วของโบสถ์นั้นมีรูปแบบของศิลปกรรมสมัยรัตนโกสินทร์อยู่ด้วยค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้ท่านเจ้าอาวาสพระครูขันติธรรมก็เป็นผู้เล่าให้กับทีมงานของเราได้ฟังนะคะ โบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า และถือเป็นเส้นทางสำคัญค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคของพระเจ้าทรงธรรม เพื่อ ทรงไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีด้วยนะคะ ส่วนนี้คือด้านในของโบสถ์ดูนะคะ พระประธานมีความงดงาม แล้วก็พูดภาษาชาวบ้านคือขลังมากๆ มีพลังจริงๆค่ะ พระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนามว่าหลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่คู่กับวัดมายาวนาน พร้อมด้วยพระพุทธรูปหมู่พระพุทธรูปอีก สามสิบ องค์นะคะ ประดิษฐานอยู่รายรอบ อย่างที่บอกค่ะ เขาบอกความเชื่อก็คือ ชาวบ้านมักจะมาขอพรเรื่องของโชคลาภ การค้าขายที่ดิน การเจรจาพาที โดยจะนิยมเดินสวดมนต์รอบองค์พระนะคะ ก็เป็นความเชื่ออย่างนั้นแบบนี้ค่ะ คือใครจะมาขอเรื่องต่างๆที่กล่าวไปก็เดินสวดมนต์รอบองค์พระนะคะ นี่คือความสวยงามที่ถ่ายทอดผ่านกาลเวลาและทำให้เราเห็นว่า เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ เราโชคดีที่อยู่ภายใต้พระพุทธศาสนารวมไปถึง ความศรัทธาต่างๆเหล่านี้ก็ยังคงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสไปพระนครศรีอยุธยาแวะไปเที่ยวค่ะ วัดสฎางค์ให้หมายเลขโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หก ห้า ห้า แปด สาม ค่ะ ขอบคุณคุณณัฐพลรื่นถวิลนะคะ ผู้สื่อข่าวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากพวกเราค่ะ